สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็เรามาสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับ หลังจากที่แอดไป หาน้าโอนนะครับ พอดีวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะแวะไปหาคุณยายนะครับ ว่าฝันอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถติดต่อ ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือว่าโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ สอบถามเลขบัญชีสร้างโบสถ์เข้ามาได้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปโค้งสุดท้าย งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เลขของ เลขของน้อง มาลัยนะครับ นี่แหละครับ ฝันว่ารถของน้องชายตีลังกานะครับ ก็เป็นเลขพศนะครับ แล้วก็จะไปตรงกับเลขเก่าของ คุณแม่เยียนเนาะแปดห้าไปแล้วนะครับแปดห้าหกนะครับ แต่อาจจะกลับหัวเป็นเจ็ดเก้าห้าเก้าได้ไหมครับห้าเก้าก็ มีลุ้นนะครับงวดนี้นะครับ ให้คุณแม่เสมอนะครับ หลานบอกนะครับ บอกมาสี่ตัวอย่างนี้เลยนะครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับงวดนี้เก้าศูนย์ก็ เด่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานก็ออกฮานอยไปสองรอบเลยนะครับเก้าศูนย์นะครับ ก็จะไปตรงกับเลขพี่ฟ้าเนาะมอเตอร์ไซค์งวดที่แล้วก็ ยางหน้าระเบิดก็ข้างหน้าหนึ่งเก้างวดนี้ เอ่อ ข้างหลังนะครับ โซ่ขาดก็ยางแตกแล้วก็แตกจริงๆด้วยนะครับ เก้าศูนย์นะครับจะมาหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้นะครับพอเจอกันกลางทางเนาะพี่แกก็ฝันว่า บอกว่ารถรถที่บ้านนะรถโดนรถแฟนนะครับโดนชนพังยับเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าสามสิบแอดชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เลขสามสิบกับเก้าสิบนะครับชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ต่อมาก็เป็นเลข น้อง น้องหล่องนะครับ เออน้องหล่องเขาก็ฝัน ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งนะเหมือนกับที่แรกเขามาพูดนะย้ำให้นะครับเหมือนได้ยินเสียงนะครับเหมือนคนสวดมนต์ แต่ก็ เก็บไปฝันด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝันหนึ่งที่แกฝันว่าน้องแอดนะครับโดนตำรวจจับนะครับอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนน้องหลองที่ฝันว่ามีคนมาสู่ขอนะครับ มาขอเขาแต่งงานนะครับก็ อายุเข้าสามสิบเก้านะครับอายุสามสิบเก้าปีนะครับ ก็จะไปตรงกับ ช่างโดะนะครับ ซึ่ง ฝันว่าแม่ชีมาบอกนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ ในช่องของเราก็มีคน มีคนฝัน หลายคนอยู่นะครับ ก็ไปตรงกับคุณแม่บอลนะครับ คุณแม่บอลฝันว่าเขาเรียกไปโรงพยาบาลเนาะเคลิ้มหลับ ได้ยินเสียงเรียกเจ็ดสองนะครับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ส่วนห้าสองนี่ก็เขามาบอกอีกทีนะครับ ก็ถือว่าเลขใกล้เคียงกันนะครับงวดนี้นะครับ แต่บัตรคิวนี่ศูนย์สามนะครับเนี่ยก็ศูนย์สามชอบ บัตรคิวจริงๆนะครับศูนย์สามนะครับ แต่ฝันจริงๆก็คือมาบอกเหมือนเลขจะออกห้าสองนะครับ งวดนี้ก็ถ้าห้าสองก็จะไปตรงกับ คุณแม่บอลก็เห็นที่ต้นไม้ด้วยนะครับแกเห็นห้าห้าสองนะครับ ก็จะไปตรงกับเลขคุณยายนะครับห้าสอง ซึ่งเห็นที่ต้นไม้นะครับ นี่เห็นที่ต้นไม้ห้าสองสองห้านะครับ เออ แต่เลขทูปนะครับก็ ห้าสามสองซึ่งไปตรงกับเลขหนองหงนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ เลขหนองหงก็จุดได้สามสองเหมือนกันนะครับ แต่น้าโอลก็เห็นเนาะ เห็นในน้ำห้าสองในน้ำนะครับ แต่เลขคุณยายอีกเลขหนึ่งนะครับก็ สามเก้านะครับสามเก้าเก้านะครับอีการ้อง แอดนึกว่าเมื่อวานออมสินออกนะครับ เขาเลื่อนมาออกวันนี้เหมือนกันนะครับก็ลองไป ดักดูสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็จะมาตรงกันสามเก้า หรือว่าเก้าเก้านะครับ จะไปตรงกับเลขหน้าโอนนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ นี่เนี่ยศูนย์สามอีกแล้วนะครับ ศูนย์สามนั้นไม่ใช่ตัวเลขนะครับแปลว่า ได้ยินว่าเขาเอาเงินมาให้นะครับเนาะ ก็ไปตรงกับคุณยายด้วยนะครับเก้าสามแกก็ ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับเหมือนเคลิ้ม ไม่ชัดเจนนะครับแกบอก แต่เจ็ดสองนี้มาย้ำให้เลยนะครับ ก็ตรงกันหลายเจ้านะครับ แล้วก็อีกเลขหนึ่งนะครับก็เป็นเลข บ้านเลขที่นะครับที่ที่คุณยาย แล้วก็น้าโอลแกฝันเห็นนะครับคือบ้านเลขที่สี่สิบสี่และเจ้าของเขาก็จุดธูปนะครับ คือคุณยายก็ฝันเห็นบ้านนี้ด้วยและเห็นเห็นเขาจำแรงเขาปิดหน้าปิดตาไม่ให้รู้ว่าใครแต่แกรู้ เนี่ยไปที่บ้านเลขที่นี้แหละครับ แล้วเขาที่นั่นเขามีการจุดธูปไหว้พระพิฆเนศนะครับ ก็ เลขเขาที่จุดได้ก็ห้าเจ็ดสองมาตรงกับน้าโอลเป๊ะเลยน้าโอลกับคุณยายฝันเห็นบ้านหลังนี้นะครับเลขนี้ต้องตามนะครับ เพราะว่าเป็นอายุพระราชินีนะครับว่างวดนี้ไม่มางวดหน้าก็ ต้องตามนะครับ และงวดหนึ่งมิถุนายนนะ <laughs> เป็นวันเกิดท่านด้วยนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขที่ยังไม่มาด้วยอะไรด้วยนะครับ เลขเก่าที่ยังไม่ออกนะครับก็จะมีเลขเจ็ดเก้านะครับของช่างโดนะที่รถหายเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็เจ๊หนอนด้วยห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด นะเทือห้าเจ็ดเก้านะครับก็เลขเก่าคุณยายเจ็ดเก้านะครับ ส่วนแม่ตุมตามเนาะช่วงนั้นก็ห้าเก้านะครับ คุณแม่เยียนก็ห้าหกที่ยังไม่มานะครับ ส่วนสองเก้าเก้าสองคุณแม่เสมอนี่ก็ น่าจะสามงวดแล้วนะครับ สองศูนย์คุณสาพินนะครับแล้วก็ เลขที่ว่าฝันแม่ชีบอกสามแปดของน้องอ้นผู้ชายนะครับ อืม เลขเจ๊หนอนนะครับงวดนี้เจ๊หนอนก็ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ทะเบียนสองศูนย์เก้าสองหรือไงเนี่ยแหละครับจำไม่ผิดเนี่ยแหละครับเลขแบบนี้แหละครับไม่สองเก้าสองศูนย์ก็สองศูนย์เก้าสองนี่แหละครับ ส่วนน้องแอนนะครับฝันว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ชนข้างหน้านะครับล้อหน้าระเบิดหรืออะไรเนี่ยนะครับแกก็ เขาก็เลยชอบสองเจ็ดนะครับสี่สองเจ็ดเพราะมันแตกข้างหน้า งวดนู้นเจ็ดเก้าก็ออกจริงๆนะเขาฝัน ส่วนคุณตาเชยนะครับเห็นเลขในขันน้ำวนนะครับแต่เป็นเหมือนกระดาษ สีขาวนะครับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขพิกุลนะครับ ฝันว่ารถคันนี้นะครับไปจอดหน้าบ้านนะครับสามสองสามเจ็ดซึ่งแอดถ่ายเมื่อวานแล้วนะครับ อันนี้ก็บ้านเลขที่ที่คุณยายแล้วก็น้าอ้นละครับคุณยายฝันแม่นเนาะ เห็นเลขเอ่อเห็นบ้านหลังนี้นะครับว่าเขามีเขามีงานจัดงานนะครับสี่สี่นะครับ เนี่ยเลขทูปที่ก็จุดนะครับก็คือห้าเจ็ดสองนะครับก็น่าจะไปตรงกัน นะครับ ส่วนเลขอื่นๆก็จะมีสองห้าห้าสองซึ่งไปตรงกับวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นเลขดังไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่เห็นที่ต้นไม้แล้วก็สองสามสามสองนะครับ แอดซื้อลอตเตอรี่เก้าเก้าสองศูนย์นะครับก่อนที่ในหลวงจะเสด็จมาเนี่ย แล้วก็ฝันว่ามีคนเยอะแยะเลยเขาแห่เหมือนเขารถแห่นะเยอะแยะไปหมด ทีนี้คือเขาอยู่หน้าหน้าวัดเต็มเลย พอแอดไปแถวหน้าวัดแอดก็เอ๊ะแอดมองไปที่ประตูวัดนะครับเห็น เห็นเขาสร้างตั้งแต่ปีสี่นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เลขครูบาอาจารย์ฝากมานะครับเจ็ดสองศูนย์นะครับไม่รู้จะซื้อกันได้หรือเปล่านะครับ คือสองศูนย์พระอาจารย์มั่นใจนะครับสองศูนย์วันนี้ น่าจะเลขดังหรือเปล่านะครับสองศูนย์ เจ็ดสองนะเห็นไหม เจ็ดสองกับสองศูนย์ก็ตัดเล่นได้นะครับ แล้วก็วันนี้แอดมาจัดตารางนะครับถ้างวดนี้มีเลข จะมาเลขไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะคือเอาเลขจากในกลุ่มของเราด้วยนะครับ เก้าศูนย์นะครับถ้ามีศูนย์ก็จะมีเก้าศูนย์ สามศูนย์นะครับ สองเลขนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเก้าศูนย์กับสามศูนย์ แล้วก็สองศูนย์นะครับน่าจะเป็นเลขดัง ถ้ามีเก้าแล้วเลขคุณยายก็เก้าเก้านะครับเก้าสามสามเก้านะครับ แล้วก็เลขเก่าคุณแม่เสมอก็สองเก้าเก้าสองนะครับ ถ้ามีเจ็ด ก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นเลขเก่านะครับ ซึ่งยังไม่ออกแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดงวดนี้ก็ถือว่า ฝันกันหลายคนนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ แล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ หลักเจ็ด แต่ถ้ามีสามล่ะก็สามเก้าเก้าสามเลขคุณยายก็ได้นะครับ แล้วก็ สามสองเนาะจริงๆจะเขียนสามแปดนะครับแอดก็ สาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ แต่ว่าสามแปดเราก็มีนะครับน้องอ้นนะครับที่ยังไม่ออกนะครับเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็น่าจะ สรุปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวงวดนี้แอด กระแสตัวเลขเจ็ดสองก็มาแรงนะครับในช่องของเรานะครับช่วงปลายก็มาแรง เจ็ดสองกับห้าสองนะครับ ตัวและแอดชอบตัวนี้นะครับกับตัวนี้ <laughs> หลักศูนย์ชอบหลักศูนย์แต่ก็ไม่ทิ้งนะครับเจ็ดสองกับสองห้านะครับ ก็เลขคุณยายสามเก้าก็ น่าลุ้นนะครับงวดนี้เลข จะว่าเลขเยอะก็ไม่เชิงนะครับเลขอาจจะไปชนกันหลายๆที่เนาะก็ทำให้เลขมันดังมั่งอะไรมั่งนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับยังไงวันนี้ก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีลุ้นนะครับแอดว่างวันนี้นะครับตัวเลขสวยนะครับวันนี้น่าจะมีเข้านะครับ เดี๋ยวครับอ่ะแล้วครับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแอดจะเดินทางไปบ้านคุณยายต่อนะครับ สวัสดีครับ